สวัสดีค่ะ น้องปริมนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในวันละข้อก็เก่งได้ข้อที่ 36 นะคะ มาดูโจทย์กันเลย เขาบอกว่ามีลิงและต้นไม้นะคะ อยู่จำนวนหนึ่ง ถ้าในกรณีแรกนะคะ ถ้าลิงปีนขึ้นต้นไม้เนี่ยต้นละ 3 ตัวจะทำให้เหลือต้นไม้ 4 ต้นนะคะ ที่ไม่มีลิงเลย แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือมีลิงปีนขึ้นต้นไม้ต้นละ 1 ตัวนะคะ จะเหลือลิง 8 ตัวนะคะ ที่ไม่มีต้นไม้ที่ตัวเองจะขึ้นนะคะ แล้วก็จากนั้นเขาให้เราหาว่าต้นไม้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ต้นอ่ะก่อนอื่นนะคะ ข้อนี้เราก็จะใช้เป็นสมการโดยกำหนดก่อนนะคะ ให้มีต้นไม้นะคะ x ต้นอ่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะในกรณีที่ 1 นะคะ เราก็จะได้ว่ามีลิงเนี่ยมีลิงนะคะ เขาบอกว่าลิงขึ้นต้นละ 3 ตัว ดังนั้นก็จะเป็น 3 คูณกับวงเล็บจำนวนต้นไม้ที่ลิงปีนขึ้นไปนะคะ เขาบอกว่าเหลือต้นไม้ 4 ต้นเนี่ยที่ไม่มีลิง แสดงว่าต้นไม้ที่มีลิงนะคะ ก็จะต้องเป็น x ลบ4ดังนั้นก็จะเป็น 3 คูณวงเล็บ x ลบ4นั่นเองค่ะเราก็จะได้แบบนี้ มีลิง 3 คูณวงเล็บ x ลบ4ตัวนะคะ โอเค แล้วก็จากนั้นมาดูอีกกรณีหนึ่งนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่ 2 แบบที่ 2 เขาบอกว่าขึ้นต้นไม้ต้นละ 1 ตัวนะคะ แสดงว่ามีลิง ถ้าต้นละ 1 ตัวเลยนะคะ แสดงว่าลิงเนี่ยต้องปีนขึ้นทุกตัวนะคะ ก็จะได้ว่าเป็น x นั่นเองค่ะ ก็คือ 1 คูณวงเล็บ x เนาะ แต่ว่า 1 คูณ x เนี่ยจะได้เป็น x อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จากนั้น เขาบอกว่าเหลือลิงอีก 8 ตัวนะคะ ดังนั้นเราก็จะบวก 8 ไปนะคะ ที่ไม่มีลิง 8 ตัวนี้เนี่ยคือเป็นลิงที่ไม่มีต้นไม้นะคะ ที่จะได้ขึ้นไป ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก 2 กรณีนะคะ จะมีลิงเนี่ยจำนวนเท่ากันนั่นเองนะคะเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะมาตั้งสมการเลยค่ะ ก็จะได้ว่า 3 คูณวงเล็บ x ลบ4จะมีค่าเท่ากับ x บวก 8 นั่นเอง จากนั้นเราก็จะคูณกระจายเข้าไปนะคะ จะได้เป็น 3x ลบ12 จะมีค่าเป็น x บวก 8 นั่นเองค่ะ แล้วก็ย้ายข้างไปเลยนะคะ ย้าย x มาลบข้างนี้จะเหลือเป็น 2x นะคะ ย้าย 12 ไปบวกจะได้เป็น 20 ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าค่า x เนี่ยมีค่าเป็น 10 นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาถามหาจำนวนต้นไม้ทั้งหมดนะคะ ดังนั้น ข้อนี้เราก็จะตอบ 10 ได้เลย เพราะว่ามีต้นไม้ทั้งหมด x ต้นนั่นเองนะคะ10 ต้นนั่นเองนะคะ ก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับวันละข้อก็เก่งได้ข้อที่ 36 ค่ะ